อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องฟีฟ่าสปากี้กุลสิทธิ์ไว้เช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ไปหมด เดี๋ยวก่อนนะ เลือกได้ก็เลือกมา Don't pass the puzzle สี่ มาผมแต่งตัวเป็นแพนด้าเหมือนเดิม ตัวละคร โอเครอ มีเงินสี่สิบสี่ซื้ออะไรได้บ้าง ไม่มี ขอดูราคาก่อนนะทุกคน อุ้ยแม่งเกมมันบั๊กแม่งมาให้ดูราคาอ๋อ เหี้ยได้ละ เออตัวละครกูก็เป็นเหมือนเดิม เออ เอาเข้าไป อุ้ยอุ้ยเอ้ย นั่นไง นั่น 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 แล้วก็เดียวกูสปีดเลย อุ้ยเกือบตุย อุ้ยเกือบเกือบเกือบจริงเกือบตะกี้เนี่ย เสร็จละไปละเย่ นะแล้วเว้ย เอามาแล้ว เอาแล้ว ตายก็ได้ก็โดด อ๋อยังเหลืออยู่ดู ตายหมด ตายตาย ตาลาเลโลตาลาลา โปโปลีดิโปโปลา ไม่ตายเฉย จะลองไปแอบอยู่ตรงนี้มันจะเนียนหรือเปล่า โอ้แม่งไม่เนียนเลย เออแต่ก็เนียนอยู่นะเหมือนไม่ได้เพจสองเลยอะ แต่ก็มีสีขาวโผล่มานิดนึง แล้วก็เหมือนเป็นด้าเพจสองนิดนึง เอา เฉยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วหายแล้ว ชิบหายแล้วเออเสร็จเจ็ดเดียวด้วย <laughs> โคตรเก่งเลย ชิบหายแล้ว เดี๋ยวยังได้ ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว น่ากลัวน่ากลัว เชื่อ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 
พ่อฝนจะตกไหม
ฮะ
ฝนจะตกยัง
หยุดแล้วอือ เล่นเล่นเล่นไอ้ไอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายอ่าอันนี้ไปเสียแส เก้าสิบเก้าสี่ไม่ใช่แปดเอ็ด แปดเอ็ดแปดเอ็ด เก้าเก้าไม่ใช่ เจ็ดเก้าใช่ไหม ที่ไหนวะเจ็ดเอ็ดเจ็ดเอ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเก้าแปดเจ็ดเก้านี่ไง ไป เหลือสองคน ใช่หรือใช่ โซพิซซ่าโซพิซซ่าพิซซ่า โซพิซซ่าไปทำอะไรเออสาว ยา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  อู้อะไรไม่เห็นมีอะไรเลย อ้านั่นไงว่าแล้ว ชิบหายแล้วมันรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะแค่นี้เองนะ ผมมีของดีอยู่ครับอ้าวตายแล้วหนึ่ง ง่ายนิดเดียว เย่เอ้า อะไรวะ ไว้กดสิไอ้เพื่อนไม่กดล่ะ เร็วกดเดี๋ยวนี้ โอเคกดละ นั่นไงว่าแล้วไงมันต้องมีอะไรแบบนี้ อ้าตายตายตาย ใช่ตายตายตาย ตาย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 อุ้ยตายอีกแล้วตาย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 จัง ตายจังตายจัง อ๋อดูชะตาผมใช่ไหม อุ้ยตายตายเฉย อู้ แม่ดูก่อนใช่ไหม ถึงละถึงละ ถึงพอดี ถึงจบจบถึงปั๊บจบปั๊บ ไป บี้ให้เสร็จเพื่อสร้างบุตรทีไว้ อ๋อง่ายนิดเดียว ผมเก่งเนี่ยนะอาบี้ครับ โอ้ มันเป็นอะไรวะเนี่ยผักกันเนาะ อ่ะสร้างละ เย้ชนะแล้วว้ายชนะแล้วว้ายแม่ขอดูชะตาผมด้วยหน่อย แม่ แม่ขอดูด้วยหน่อยเอ้าแม่อยู่ไหน เอาแม่อยู่ในห้องตัวเองด้วยวะ แม่ แม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โบอิงโบอิงบ้าบออะไรของแก โบอิงโบอิงเพื่อเกลียดโบอิงโบอิงอ่ะ ไปละ นั่นนั่นนั่นเอาเข้าไป เล่นเอาเข้าไป เฮ้ย เล่นมาก อุ๊ย แล้วใครมันบอกให้ไปเล่นนี้อุ๊ย ใครมันบอกให้ไปเล่น เฮ้ยอยู่ใกล้พอดี อุ๊ยเก็บไม่ได้อีกไอ้บ้าเก็บไปดิ โอ้นั่นไงต้องไปธนาคาร วันด้าเป็นคนชั่วพอดีเพราะว่าวันด้าเป็นฆาตกรแต่จริงๆวันด้าเขาเป็นคนดีนะ ไม่จะตาย เลือดเหลือครึ่งขีดไอ้บ้า เลือดเหลือครึ่งขีดปะ ได้ไปแล้วพวกธนาคาร มีธนาคารโอเค ก่อนที่เขาจะเลยใช่ไหมอ้าวตายเฉย ตายเฉย ว่าชนะสักที ด้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอุ๊ยรอดชีวิตเลย ไม่สนครับรอดชีวิตหรือจะไม่รอดก็แล้วแต่ครับเอ้ยเอ้ย รอดรอดรอดยังก็ต้องรอด อ่าไม่มีคนขี้โกงว่ะ น้ำ น้ำรอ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 ดูอันไหนอันไหนอันไหน รอดูรอดูด้านอ้าวไม่รู้ด้วยชิบหายเลยตายเฉย ไม่เว้ย จะเปิดรางวัลลาแบบมาทำไม มีแค่สิบสาม Robux ก็พอ อุ้ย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  โอ้โหกระโดดแม่งสูงชิบหาย
กินยาหาหมอหรือยัง กินยาอะไรบ้าง
ไปไปไป โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตรียมพร้อมอะไรต่อสู้เหรอ อ่าไม่ทัน เอาเตรียมพร้อมอย่างเดียวอะไรเนี่ย ขออนุญาตเก็บไข่เตอร์ก่อนนะครับ ไอ้บ้า โดนเบนไอ้บ้า อุ้ย มันบอกยกเลิกการเชื่อมต่ออะไรวะ